Scary ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขอบคุณนะคะ เริ่มฟังกันเลย วาเห็นด้วยกับแผนการเบี่ยงเบนความสนใจ เพราะการปะทะโดยตรงในสภาพที่แบตเตอรี่รถยังไม่เต็มร้อย คือความเสี่ยงที่สูงเกินไป วิว รีบวิ่งไปที่โซนห้องครัว เธอถอดถังแก๊สขนาดเล็กออกจากเตา แล้วใช้เทปกาวพันเศษผ้าที่ชุ่มน้ำมันติดไว้เป็นชนวนอย่างรวดเร็ว วาลดกระจกกันกระสุนฝั่งคนนั่งลงเพียงเสี้ยวเดียวพอให้มีช่องว่าง วิว เตรียมตัวนะ 3 2 1 ไปเลย วิวจุดไฟแล้วทุ่มถังแก๊สออกไปสุดแรง มันกลิ้งหลุนๆไปหยุดอยู่ที่ซากรถบรรทุกเก่าห่างออกไปประมาณ 50 เมตร ตูม ตูม แรงระเบิดทำให้เกิดลูกไฟดวงใหญ่สว่างวาบขึ้นมาท่ามกลางความมืด เสียงโลหะฉีกขาดและเปลวเพลิง ดึงดูดสายตาของร่างที่ยืนแข็งทื่อพวกนั้นทันที พวกมันหันหัวกลับไปทางต้นเสียงพร้อมๆ กันเหมือนหุ่นยนต์ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือลำแสงสีเขียวจากท้องฟ้า พุ่งวูบลงมาที่จุดระเบิดนั้นทันที วา จังหวะนี้แหละ สู่ประตูเขต7วารีบปล่อยรถให้ไหลเงียบๆ ผ่านฝูงร่างที่กำลังมุ่งหน้าไปหาเปลวไฟ เขาขับมินิบัสมาจอดหน้าประตูเหล็กยักษ์ของเขต7แล้วรัวรหัสสัญญาณไฟสูงเป็นจังหวะตามที่ได้ยินจากวิทยุ ครืด ครืด ปัง ประตูเหล็กค่อยๆ เลื่อนเปิดออกมาเพียงพอให้รถมินิบัสแทรกตัวเข้าไปได้ ทันทีที่ท้ายรถพ้นขอบประตู ทหารในชุดเกราะหนักหลายคนก็รีบผลักประตูปิดล็อกหนาแน่นหลายชั้น วิวทรุดตัวลงนั่งกับพื้นรถอย่างหมดแรง เรารอดแล้วใช่ไหมวา วายังไม่ตอบ เขาจ้องมองออกไปที่กระจกกันกระสุน ภายในเขต7นี้ไม่ใช่ค่ายอพยพธรรมดา แต่มันดูเหมือนฐานวิจัยอาวุธที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรประหลาด และที่กลางลานกว้าง มีซากของสิ่งประหลาดบนท้องฟ้าที่ถูกชำแหละวางอยู่ด้วย ความจริงที่น่าขนลุก ชายในชุดกราวคนหนึ่งเดินมาเคาะกระจกรถมินิบัสของพวกเขา วาลดกระจกลงเล็กน้อย ชายชุดกราว ยินดีที่รอดมาได้นะครับ รถพวกคุณเจ๋งมากที่กันการตรวจจับได้นานขนาดนี้ ชิวชิวค่ะ แต่บอกหน่อยสิ ตอนที่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ มีใครในพวกคุณสบตากับพวกมันตรงๆ หรือเปล่า คำถามนั้นทำให้วิวชะงัก เธอหลบสายตาแล้วนึกถึงตอนที่จ้องมองดวงตาสีฟ้าหมุนวนผ่านกล้องวงจรปิด เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ